ทีนี้พาไปได้อีกหนึ่งเรื่องค่ะกับการติดตามปัญหาจุดเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ของจังหวัดตรังนะคะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเองก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาจุดเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ของเขตเทศบาลนครตรังค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพร้อมกำหนดแนวทางแก้ไขที่บริเวณปากซอยของซอยสองตำบลน้ำพุดตายที่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟตำบลทับเทียมอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
สำหรับถนนเส้นทางดังกล่าวนะคะ เป็นถนนในความดูแลความรับผิดชอบของเทศบาลนครตรัง ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงได้ทำให้ประชาชนรวมถึงผู้ใช้เส้นทางเกิดอุบัติเหตุบ่อยหนค่ะส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะและวันที่เก้าพฤษภาคมได้ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเนี่ยนะก็เกิดอุบัติเหตุรถเครื่องและเฉี่ยวชนกับรถยนต์กระบะนี่แหละเป็นเหตุให้นักเรียนซึ่งเป็นคนขับรถเครื่องเนี่ยค่ะ แล้วก็เพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมาอีกสองคนได้รับบาดเจ็บนะคะ รวมถึงผู้บาดเจ็บจำนวนทางเพศสามราย ซึ่งขณะนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรังค่ะ
พันมือก็ตามค่ะภายหลังจากการลงพื้นที่นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการกำหนดแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นด้วยการตีเส้นจราจรแล้วก็มีเส้นหยุดบริเวณถนนที่ออกจากซอย
ค่ะ
รวมทั้งเปลี่ยนกระจกนูนเนี่ยให้มองเห็นได้เด่นชัดแล้วก็มีการปรับปรุงไฟกระพริบนะคะเพื่อจะช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุต่อไปนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะลดอุบัติเหตุได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าพอตีเส้นจราจรก็จะได้เห็นว่าตรงนี้เป็นเส้นไหนเป็นเลนใคร
นี่นะคะ ใช่ ก็คือสร้างความตระหนักให้กับคนใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
ถูกต้องอย่าลืมว่าต้องมีน้ำใจแล้วก็มีสติให้มากๆแล้วก็ขับรถ
อืม
ไม่ประมาทก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ